ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เรามาอยู่กันใน PG กับเกม Vampire นะครับผม มาไม่ต้องพูดเยอะเป็นสูงสุด 2,000 นะเกมนี้ เคยเล่นไปแล้วนะแต่ไม่รู้จะแตกอีกไหมนะครับผมแตกดีเหมือนกันนะเกมนี้แต่ไม่ค่อยได้เล่น โอเคครับก็มีมา 100K bet ไปตาละ 2,000 นะ ไป ลุยครับผม let's go let's go bro โอ้ สามแถวไปครับผม ไม่ค่อยเดือดไม่ค่อยเดือด สามแถวไม่ค่อยเดือด เฮ้ย 20,000 ข้าวครับเมื่อกี้ A 5ตัวครับเรียงเลยแถวบนนะ เอาว่ะ ขาดตัวเดียวสแคท สแคทคือรูปปากนะเห็นไหมเนี่ยที่มันแลบลิ้นนะ นั่นคือสแคทนะครับผม เกิดอะไรขึ้น อู้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ย วาย3ตัวเหรอกับสเก็ต เอาเรื่องครับผม แต่ไม่เดือดพอขอเดือดกว่านี้ได้ปะขอเข้าโบนัสได้ไหม ลองกดดูสัก2นาที3นาที2นาทีป่ะ ถ้าไม่มาผมเปลี่ยนเกม มาอีกแล้ว อู้ เฮ้ย มาอีกเปล่าน่าจริงมึงมาอีกดิ อ้าวสีฟ้าครับผม3แถวครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 20,000 เอาวะเอาวะเกมนี้มันมาได้วะเฮ้ย มาได้มาได้อุ้ยสเก็ตเข้าเรียบร้อยดีมา 13,000 ด้วย เอาดิขอตัวแพง พระเจ้าช่วยเจ โอ้โห2แถว ขั้นต่ำอย่างน้อยต้อง3แถวนะ ถึงจะเข้ามาเรียงกันนะครับผม 10,000 6,000 ด้วยโอ้โห ต่อ5แถวเป็นบุญตาสักรอบได้ไหมนี่ ไปครับ จบครับผม เบ็ดข้างนอกยังได้เยอะกว่า คิดดู ไปครับตอนนี้ 190K นะ ดูที่เราจะได้ตัวแพงอีกไหมนะ กดให้เหลือสัก 150K นะครับผมถ้าลงไปถึง แล้วไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยผมจะเปลี่ยนเกมนะครับผมอุ้ย ให้แก้ตัวก็จัดไปดิเพื่อน สวยงาม มาครับตัวแพงแต่ชอบนะมายากแต่ถ้ามาทีเดียวสัก 3-4 ตัวนี้ก็รวยแล้วนะครับผม ไป 6,000 6,000 ขอ3แถว4แถวรอบนึงไป4แถวรอบนึงไปเพื่อน มา4แถวมาเป็นบุญตาหน่อยสิ นี่มาทีละ2ทีละ2ก็ 6,000 6,000 อ่ะ โอ้ยโอ้ยเอาไงดีเอาไงดีหู3ครับปิดฉากสวย สวยโอเคครับผม นาทีนึงด้วย 50K ครับผมตอนนี้ยอดเรา 220K แล้วกันนะก็ เลิกเลยแล้วกันนะครับผมเท่าหนึ่งของทุนแล้วนะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย